รถติดไฟแดงอย่างโดนเนาะพี่น้อง โอ้ย รถติดไฟแดงอย่างโดน ตอนนี้เฮากำลังอยู่แถวอิหยังเนาะ มีนบุรี อยู่แถวมีนบุรีครับผม กำลังเลี่ยงทางด่วน จะหนีไปลานตู้นะครับผม เลี่ยงทางด่วนจะหนีไปลานตู้นะครับผม โอ้ย เขาเจ้าบ่ให้ไปเจ้า ไปได้เสยคันนี้ โอ้ มาตรฐาน ห้ามกลับรถ ว่าซั่นเว้ย เพิ่นให้กลับอยู่ไสล่ะ รถก็หลายหลาย รถก็พากันไปไสเนี่ย บ่มีรถก็ได้ หลายคักหลายแน่ หลายเติบ รถคันนั้นมันคือยูเทิร์นได้ปะ